เราเคยเดินทางสองคนนะครับสองเท่า เพื่อที่จะเดินทางไปที่เยลโลสโตนเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นเดือน
เดือนปลายเดือนกันยา
ปลายเดือนกันยายนแต่ตอนนั้นเราออก จากชิคาโก
แล้วก็
<coughs> เพื่อจะ
ไปมองไปมองรัสโม
เออมาเราสมออยากจะเห็นประธานาธิบดี
สี่คน
ก็ไม่ได้เห็น
สี่ท่าน ไปไปถึง
เพราะว่าหมอกมันลง
ไปถึง
อืม
ไปถึงแต่ไม่ได้เห็นเพราะหมอกลง
เออหมอกลง
เดินทางมาเป็นวัน
เป็นวันแล้วจ่อเข้าไปถึงเยลโลสโตนแล้ว กางเต็นท์นอนเตรียมจะเข้าเยลโลสโตนแล้วไปไม่ได้อีก หิมะตก
ตอนกลางดึก
กลางดึก ที่เยลโลสโตนนั้นปีหนึ่งเนี่ยท่องเที่ยวได้ประมาณหกเดือนเท่านั้นเอง นะครับ แล้วก็เส้นทางที่จะเข้าไปนั้นแล้วแต่ว่าเราจะตั้งต้นที่ไหนแน่นอนครับ คราวนี้เราตั้งต้นที่ ลาสเวกัสเพราะเรามีฐานอยู่ที่นั่นแล้วก็สิบเอ็ดชั่วโมงเพิ่งมาถึงไวโอมิง ใช่ไหม นี่รัฐรัฐอะไรรัฐมา
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้ไอ้ดาว
เอาไอดาโฮขอโทษมาถึงรัฐในไอดาโฮก่อน เพราะว่าเยลโลสโตนนี่มันคุมสามรัฐ มีไอดาโฮไวโอมิงแล้วก็อะไร เนบราสกาเอ๊ะไม่ใช่สิ อีกรัฐหนึ่งไม่เป็นไรครับ แต่ทีนี้ ขนาดรถเล็กเนี่ย มันก็ไม่ไหว เพราะไม่มีพื้นที่ที่จะใส่ข้าวของไหนจะของกินของใช้กระเป๋าคนละลูกกันหมดแล้วแล้วจะเอา จะเอาเครื่องนอนผ้าห่มมาไม่ได้อยู่แล้วเพราะเรากะว่าเราจะนอนโรงแรมตลอด วันนี้เรามาพักที่เอ่อ
ที่มาเราเรียกรีสอร์ทใช่ไหม
เป็นรีสอร์ท
รีสอร์ท
ปรากฏว่า หนาวมากครับนี่ขนาดฤดูร้อนนะ
แต่ทริปนี้มีลักษณะพิเศษอีกอย่าง
อืม
มีสุนัขสามตัวมาด้วย
โอ้
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมเดินทางไกล
เจ็ดชีวิตกับสามสุนัข
สามสุนัข
นะครับ
หมา เรียกเรียกอะไรเพราะก็ได้สุนัขนะครับสามชีวิต
ทำไมเราถึงอยากจะไปเยลโลสโตน ซ้ำแล้วซ้ำอีกผมเนี่ยเป็นครั้งที่สี่นะ ของท่านนี่เป็นครั้งที่สอง
ครับ
ครั้งที่หนึ่งล้มเหลวเข้าไม่ได้
ล้มเหลว
ครั้งที่สองนี่
เกือบล้มเหลว
มาจากฝรั่งเศส จองตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า มีข่าวหิมะถล่ม ทำให้เส้นทางเข้าเขาปิด คราวนี้เห็นบอกว่าจะเข้าได้เฉพาะ เขามีการปรับปรุงให้เข้าแล้วแต่ว่าคนเข้าเยอะมาก ปีหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคนมาเที่ยวเนี่ยประมาณสองล้านคนเฉพาะรอบนี้ไม่รู้เท่าไหร่เขาเลยให้รถ ที่มีทะเบียนเลขคู่กับเลขคี่เข้าตามวันเขาจัดระบบง่ายๆเข้าตามวันว่า รถเลขคี่ ลงท้ายเลขคี่ก็ให้เข้าวัน วันที่เป็นเลขคี่นะวันที่เลขคี่แล้วก็รถที่เป็น เลขคู่ก็เข้าวันเลขคู่ ทำไมถึงอยากจะไปนัก ผมน่ะเคยไปมาแล้ว
ต้องเริ่มต้นโดยการขอบคุณ สสสุนัยนะครับ ผมนี่นะ ตอนเรียนหนังสือเนี่ยวิชาที่ผมไม่ชอบคือภูมิศาสตร์
ภูมิศาสตร์
ไม่ชอบ ต้องสารภาพอย่างตรงไปตรงมาและไม่ไม่อาย ว่าผม เพิ่งรู้ว่า อเมริกาเนี่ยมี มีอุทยานแห่งชาติที่ใหญ่โตแล้วก็สวยนะที่เรียกว่าเยลโลสโตนจากสสสุนัย
อือฮึ
เมื่อสี่สี่ปีสี่ห้าปีที่แล้ว
ครับ
คุณบอกผมว่าเออตายแต่ทำไมผมโง่คือ อเมริกาที่ที่รู้เนี่ยก็มีน้ำตกไนแองการาใช่ไหมเรารู้ แกรนด์แคนยอนผมก็รู้แต่เยลโลสโตนไม่ไม่รู้ เพิ่งได้ยินจากปาก ของสสสุนัยเนี่ยก็ขอบคุณนะ
ครับ
ทำให้ผม คิดเออ เพราะว่าผมมีเหตุมีเหตุต้องมาอเมริกาบ่อย ต้องไปสักครั้งหนึ่ง ก็สองสองปีที่แล้วไปครั้งหนึ่งไปไม่ถึง
ครับ ตามประวัติเนี่ยเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติ นะครับที่เขาบอกว่าเป็นอุทยานแห่งชาติอันแรกของโลกที่มีการประกาศใช้กฎหมาย นะครับ เมื่อเกือบร้อยปีมาแล้ว ของเรารู้จักกฎหมายอุทยานแห่งชาติก็เฉพาะสมัยจอมพลสฤษดิ์
ครับ
ครั้งแรกก็คือเขาใหญ่ ก็แค่ปี สองพันห้าร้อย เท่านั้นเอง
และและตอนหลังก็
ก็ประมาณห้าสิบปีมาห้าหกสิบปีมาที่นี้
แล้วตอน ตอนหลังบรรดา
ฮะ
อุทยานแห่งชาติก็จะมีปัญหากับประชาชน
เออ
เพราะไปไล่ไปเอาที่ประชาชนไปไล่ประชาชนประชาชนที่เขาเคยอยู่มาก่อนนะนะ
ไอ้ตรงนี้อาจจะมีหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ว่าที่มันไม่มีเพราะว่ามันอยู่เหนือเกือบจะเรียกว่าเหนือสุดของอเมริกา
ไม่ไม่ผมผมพูดเมืองไทย
อยู่ นั่นสิ
อุทยานเนี่ย
ที่เนี่ยนะเขาบอกว่าพื้นที่ เราเราเปรียบเทียบเขาใหญ่เกือบไม่ได้เลยนะครับ มีพื้นที่สองล้านเอเคอร์ นี่ครับสองล้านเอเคอร์ หรือประมาณ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางไมล์หรือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือ ห้าล้านหกแสนสองหมื่น ไร่ โอ้โห อยู่ในสามรัฐครับไวโอมิงมอนทานาและไอดาโฮ
ไอด่างออกครับ
แล้วก็เป็นอุทยานแห่งแรกของโลก แต่เป็นสถานที่แห่งที่สองที่เป็นมรดกโลกนะในสหรัฐอเมริกา และเป็นแห่งที่สี่ในทวีปอเมริกาเหนือ
ครับ
มันก็น่าตื่นเต้นนะ
น่าตื่นเต้นแล้วแล้วตอนนั้นคุณเล่าว่า มีบ่อน้ำพุ
อ้าว
เป็นร้อยร้อยบ่อ
บ่อน้ำพุแหมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเอาให้ดูก่อนเขาบอกว่ามีบ่อน้ำพุร้อนมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง
โอ้โหเนี่ยทำให้ผมอยากอยากไปดู
สองร้อยห้าสิบ แห่งเป็นบ่อน้ำพุร้อน นะครับแล้วก็ มี มีสัตว์ป่า สงวนไว้เยอะแยะเลย
นานาชนิด
แล้วเขาเขาบอกว่าจริงๆแล้วข้างใต้เนี่ยมันเป็นเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ได้ดับ
ครับ
ยังแล้วเขาบอกมันจะระเบิดอีกนะ เขาบอกให้มันจะระเบิดอีกหลายคนก็กลัวเอ๊ะเราจะไปยังไงมันจะระเบิดอีก ปรากฏว่าเขาบอกว่าอีกประมาณอีกสักอีกหมื่นปีหรือแสนปี
เปิดปีครับทีนี้ ที่ ผมเกิดความคิดและความอยากจะไปเยลโลสโตนเนี่ยนะ
อืม
ก็คิดคิดมาเรื่อยๆสองปีมาเนี้ย
อือฮึ
คือสองสามปีมาเนี้ยนะผมทำในสิ่งที่ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระ
อืม
เป็นเรื่องไร้สาระคือผมในสิ่งที่เรียกว่าครั้ง ครั้งแรกหรือครั้งเดียวในชีวิต เช่นผมเนี่ยนะไม่ชอบเทนนิสเลยนะ แต่ผมไปดูเทนนิสแกรนด์สแลมโรลองการอส
อืม
แล้วถ้า นักร้องดังๆไปฝรั่งเศสนะ
อืม
อย่างเช่น มารายเคอรี่ ผมว่าไปดู นะแล้วก็ ผมไปคือหมายความว่า เป็นครั้งเหมือนกับครั้งแรกและอาจจะครั้งเดียวในชีวิต
โอเค
ซึ่งซึ่งหลายคนบอกนี่เป็นเรื่องสาระอาจารย์จรัญทำไมทำไมคิดหรือทำในสิ่งที่ไร้สาระผมว่าไม่ไร้สาระนะคือมันเป็นบั้นปลายชีวิตความจริงมนุษย์เราเนี่ยควรจะเที่ยวตั้งแต่ตอนหนุ่มๆนะ
อืม อืม
เพื่อจะได้ รู้ รู้เห็นนั่นเห็นนี่แล้วก็จะเอาไปทำเอาไปดำเนินชีวิตแต่เราคนส่วนใหญ่มักจะเที่ยวกันตอนแก่เพราะตอนหนุ่มๆเนี่ยหนึ่งไม่มีเงินสองยังทำมาหากินอยู่
แล้วแล้วว่าวันนี้เนี่ย ผมนอนคำนวณแล้วนะ คนที่มา มาในรถคันนี้เจ็ดคนเนี่ยนะ
อายุ อายุพวกเราเนี่ย
ประมาณห้าร้อยปี นะครับเอาเจ็ด เอาเจ็ดสิบคูณเนี่ยนะ
ครับครับ
ประมาณห้าร้อยปีแล้วบรรยากาศที่ท่านเห็น สิบเอ็ดชั่วโมงนะครับไม่ต้องพักเลยนะขับรถรวดเดียวจากเอ่อลาสเวกัสมาถึงที่นี่แล้วก็ได้บ้านพักอย่างที่ท่านเห็นนะครับ ปรากฏเมื่อคืนนี้ เป็นบ้านพักรีสอร์ทไม่มีผ้าห่มเลย นะครับ ที่แรกเราเห็น
ผ้าผ้าขนหนูก็ไม่มี
เออไม่มีไม่มีอะไรให้เลยมีแต่
หมอนก็ไม่มี
ไม่มีมีแต่ที่นอนอย่างเดียว นะครับหลายสตางค์ด้วยแต่ว่ามาเห็นครั้งแรกเห็นลำน้ำก็รู้สึกแหมชื่นใจ
ชอบมากเลย
แต่พอเข้าไปนอนแล้วรู้สึก
ชอบ
โอ้ยมันหนาว
โหนี่เป็นที่อุดมคติเลยนะ
ครับ
มีลำมี
มีลำน้ำลำห้วยมีป่าไม้
ห้วยหนองเอ่อทำให้คิดถึงเพลงอะไรบ้างเช่นเพลงเบื่อ เบื่อ ไปแอวดอยพระเอิบอะไรเนี่ย
เอาละ ผักเริ่มเหรอแต่ว่าที่สำคัญคือ
นี่นี่ นิราศเวียงปิง
ข้างในนี้เมื่อคืนนี้ นอนโดยใช้ฮีตเตอร์อย่างเดียวแต่ว่าฮีตเตอร์แม้จะอุ่นแต่มันไม่มีไม่มีผ้าห่มเลยเนี่ยแปลกประหลาดมากนะ เอาละ ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น
โชคดีนะ
เมื่อคืนนี้คิดยังไง
โชคดีที่ว่าผมพอจะผมพอจะ ฉลาดอยู่บ้างนะ ถ้าผมโง่เนี่ยผมก็นอนไปอย่างนั้นล่ะ ผมฉลาดคือผมบอก ไปเอาเสื้อผ้าในกระเป๋า
เอาเสื้อผ้าในกระเป๋ามาห่มแทน
มาห่มมาห่ม
เออ
มาห่มเลยนะห่มตั้งแต่เท้า ตรงกลางแล้วก็ห่มมาเป็นหน้า
หัว
แล้วก็คิดถึงอดีต มันแวบขึ้นมาเลย
อดีตที่
อดีตที่เมื่อ
เคยนอนอย่างนี้แล้วไม่มีผ้าห่มในป่าเหรอ
ที่ ไม่ที่คุก
โอ้ในคุก
ในในห้องขัง กองพันทหารสารวัตรที่หนึ่ง นะ
เหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
สิบเก้าอ่า
ในเหตุการณ์หกตุลา
คือ อ่าคือผมถูกจับในวันที่เจ็ดหกตุลา
แล้วเป็นยังไง
แล้วก็ทางทหารทางกองทัพ ทาง ทางคณะ เขาเรียกคณะปฏิรูปนะ ก็สั่งให้ทหารเนี่ยหรือกองทัพนะรับตัวผมไปขังเดี่ยว
อืม
ที่ ค่ายทหารคือกองพันทหาร กองพัน ทหาร กองพันสารวัตรทหารที่หนึ่ง
อืม
อยู่ถนนโยธี
ตอนนั้นในเหตุการณ์หกตุลาอาจารย์จรัญถูกจับ แต่ไม่ใช่ถูกจับตอนที่มีเหตุการณ์กำลังสังหารกันนะ หลังจากนั้นนะครับ
ผม
พอเหตุการณ์
ผมหลบอยู่
เอ่อ ไม่ไม่ใช่ว่าสงบนะคือหลังจากสังหารประชาชนแล้วเนี่ยอาจารย์จรัญก็หลบอยู่ในธรรมศาสตร์แล้วถูกจับ
ครับ
ในวันรุ่งขึ้น
วันที่เจ็ดแล้วก็เขาก็ส่งไปส่งไปขังที่คุกทหาร
โอเค แล้วเขา เออนั่นพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์ตัวใหญ่เลย ผมจำได้ครับ
จับคอมมิวนิสต์ใหญ่
จับหัวหน้าคอมมิวนิสต์ใหญ่ได้ แล้วก็ติดคุก
<laughs> ครับ
แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับที่นอนเมื่อคืน
เกี่ยวก็คือว่า ไอ้ไอ้ไอ้ไม่ไม่อันนี้เราพูดพูดตามความเป็นจริงนะ
นึกถึงเรื่อง
คือ คุกขังทหารเนี่ย
อืม
คุกขังทหารมันไม่เหมือนคุกตำรวจเอ้ย
อืม
ห้องขังตำรวจนะ
อืม
คุกขังทหารมันดูแล้วมันมันเปราะบางคือสามารถแหกได้อะไรได้นะง่ายๆนะ
เออแฮกแฮกอ่าฮะอ่าฮะ
เขาจึงใช้มาตรการ กลัวผมจะหนี ก็คือ เอากุญแจคือเอากุญแจมือ
ใส่กุญแจมือ
ข้างหนึ่งไปไปผูกกับกรง
ลูกกง
ลูกกรง
อือฮึ
ก็ลองนึกภาพดูว่าสภาพของผมก็คือ หนึ่งมีแต่นั่งกับนอนยืนไม่ได้เพราะลูกลูกกรงมันยืนไม่ได้
นั่งก็เออ เออ
สองเนี่ยนอนข้างเดียว พลิกไม่ได้ดิเพราะเพราะเพราะอีกข้างมัน ผูกติดกับลูกกรงอยู่
เออนอนก็ไม่ได้กึ่งนอนกึ่งนั่งอย่างนั้นน่ะ
คือนั่นนะ สาม
ขาล่ะมีไหม
สามนะ สามนี่
เออ
เดือนตุลาคมทุกปีคือหน้าหนาว
อ๋อช่วงนั้นถูกจับช่วงหน้าหนาวพอดี
แล้วก็
ฤดูหนาว
แล้วก็ไอ้คนที่พามาคนที่ คนคนที่ นำผมมาเนี่ย
อือฮึ
นำนำผมไปไปขังเนี่ยเป็นรองผู้ ผู้บังคับการกองพัน นะครับ ก็ได้สั่งไว้ว่า ห้าม สามห้าม
อืม
หนึ่งห้ามพูด ห้ามพูดกับผม
อือฮึ
สองห้ามให้ของ
อืม
สาม นะ ห้ามคือห้ามเยี่ยมห้ามอะไรหมดห้าม
แล้วทำไมต้องห้ามพูดกับท่านล่ะ
ทีนี้
พูดด้วยกันไม่ได้เพราะอะไร
ไม่ให้ทหารเพราะว่า มันเป็นมันมันเป็น ห้องขังทหารที่อยู่บนบนโรงเรียน บนโรงเรือนที่นอนของทหาร
อืม
พวกพลทหาร
อ๋อ
พวกพลทหารพวกนายสิบนอนกันเต็มเขาก็กลัวว่าทหารจะมาพูดกับผม
สมัยนั้นเนี่ยเขาบอกว่าคอมมิวนิสต์ล้างสมองเก่ง
ใช่
คนก็ไม่รู้ไอ้คอมมิวนิสต์ล้างสมองยังไง
ทีนี้
ก็คือการพูดสนทนากลัวว่าทหารเนี่ยจะเคลิ้มไปกับท่านหรือไง
อ่า ใช่ใช่ ตอนหลังตอนหลังก็พูดอย่างนี้เลยนะไอ้ไอ้ไอ้รองรองรองผู้บังคับการกองพันแต่ว่ากลับไปถึงเรื่อง
เออ
เรื่องไอ้สภาพคุมขัง คือเมื่อ เมื่อไม่ให้อะไรผมนะ
เออผ้าห่มไม่มีหมอนไม่มี
ที่นอนไม่มี
กุญแจใส่กุญแจมือล็อกกับลูกกรง
นอนบนพื้น
นอนบนพื้นนอนก็ไม่ได้
นอนบนพื้น อ่า นอนนอนได้แต่นอนข้างเดียว
นอนได้ครั้งเดียว
ตบยุงไม่ได้
ตบ <laughs> ยุงก็เยอะ
ยุงเยอะเดือนเดือนตุลายุงเยอะ
เมืองไทยนี่ ไม่มีมุ้งอยู่แล้วไม่ใช่มุ้งลวดอยู่แล้วนี่ใช่ไหมมุ้งสายบัว
ครับครับ ครับ ครับ
ครับผม
แล้วก็ อ่า พอสั่งอย่างนี้เนี่ยทหารมันคงกลัวคำสั่งนะไม่เอาอะไรมาให้ผมเลยนะหมอนก็ไม่มี
อืม
ผ้าห่มก็ไม่มีแล้วผมผม ผมผมยังอยู่ในชุด ที่ไปชุมนุมที่ธรรมศาสตร์อยู่
อืม
ในชุด ธรรมศาสตร์ดูนะ นอน มันก็หนาวเนี่ยเดือนตุลามันเริ่มหนาวแล้วนะ
โอเค
หนาวเอ๊ะผมจะทำยังไงจะแก้ปัญหายังไงนะ
อืม
ผมก็เอาถุงพลาสติก ทำไมมีถุงพลาสติกก็เพราะว่าเขาต้องไปซื้อ ของมาให้ผมกินนะซื้อข้าวแกง
อืมใส่ถุงพลาสติกมาให้
มื้อเย็น
อืม
กับมื้อ กับมื้อเช้ากับมื้อเย็นให้กินสองมื้อ
เอาถุงพลาสติกมาทำอะไร
ก็ใส่ถุง
เออรู้รู้แล้วรู้แล้วแต่ว่าเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนอนน่ะ
ผมก็เอามาห่ม หรือ
เฮ้ย
หรือ
ถุงพลาสติกเล็กๆเนี่ย
ใช่ถุง ไม่เขาคือถุงถุงถุงพลาสติกที่ ก็ ถุงมีห่อห่อข้าวห่อแกงแล้วใส่ถุงพลาสติกมาเนี่ย
แต่ว่าถุงพลาสติกมันไม่ได้ใหญ่มากนี่
อ่าแต่ว่าผมผมทำได้ผมเอามาผม
เอามาฉีกแล้วมาห่มเนี่ยเหรอ
ไม่ผมเอามาทำนะอันแรกที่สุดนะ คนเราเวลานอนนะ เท้าสำคัญนะ
อ๋อ
ผมก็เอาไปสวมที่เท้า
อ๋อเอาถุงไปสวมที่เท้ามันมีหลายถุงว่างั้นเถอะนะ
หลายถุงนะเพราะเพราะ
อ๋อมันเยอะ
วันละสองมื้อนี่
อ๋อโอเค
วันละสองมื้อนะ
เอาถุงอันหนึ่งไปใส่
ที่เท้าอ่า
ถุงเท้าการการยุงกัด
อ่ากันยุงกัด
หนาวหนาวเท้านะ
อ่าแล้วต่อมาก็มันจะมีถุงพลาสติกมีอะไรเพิ่ม
อืม
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย ทีนี้ผมผมลืมเล่าไว้ ซึ่งก็คงต้องเล่าถ้าถ้าใครยังทานอาหารอยู่ก็ขอโทษด้วยนะ คนก็จะถามแล้ว เวลา ปวดอะ
ปวดท้อง
ปวดละปวดท้อง
ถ่ายทุกตอนเช้าเออทำไง
อ่า อุจจาระปัสสาวะทำยังไง
เออ
ผมว่าผมใช้วิธีผมผมใส่ถุงพลาสติก ที่เขาเอามานะ
อ่ะแล้วมันไม่มันไม่มีบริการให้
ไม่มีสุเข้าในห้องขังนะ
ธรรมดา ธรรมดาในถ้าเราเท่าที่เรารู้ในคุกเรือนจำเนี่ยมันก็นรกดีๆเนี่ยนะในสำหรับประเทศไทยนะ ผมไม่ได้บอกว่าคนติดคุกจะต้องดีต้องต้องได้รับการบริการดีแต่ว่ามันเกินมันผิดมนุษย์ไปนะที่เขาบริการเนี่ยเขาก็นั่งนั่งไห
ครับ มันมีมันมีแต่แต่ที่นี่ไม่มีของทหารไม่มี
ไม่ใช่ ที่คุกทหารไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
ทุกคนก็อยู่อย่างเงี้ยเหรอคนที่เป็นนักโทษทหารเนี่ย
เขา เขาว่าขังขังทหารทหารที่ทำผิดวินัยขังอ่าเจ็ดวันบ้างสิบวันบ้าง
อันนี้มันหนักกว่าสมัยประยุทธ์รัฐประหารและที่ ผู้ว่าชัชชาติบอกว่า
คุมหัว
เอาถุงเอาถุงดำคลุมหัวไปค่ายทหารอีกนะอันนี้หนักกว่านะ
ผมเนี่ย ผมเนี่ยปิดตาเอาผ้าปิดตา
อ๋อ
ผ้าปิดตาไม่เห็นทีนี้ อ่าผมก็ใส่ในถุงพลาสติก
ครับ
นะ
โอ้โอเคฮะ
เยี่ยวไม่มีปัญหาเพราะว่ามันมันมีช่อง
อืมอืม
มัน มันมันเป็นเรือนไม้มันเป็นไม้
อืมอืม
มันมีช่องแต่ปัดอุจจาระมีปัญหาผมก็ใส่นั่นนะแล้วก็
โอเค
ทำยังไง
อืม
ทหารก็ต้องมา ทหารยามอ่ะ
เขาต้องเอาของไปทิ้ง
ทหารเวรเออ
เอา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  สิ่งที่เราถ่ายปฏิกูลออกไปเนี่ยไปทิ้งให้
เออเออ แล้วก็ ผมมีวิธีพูดแต่ความจริงผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะผมขอโทษกันทุกครั้งนะขอโทษนะครับขอโทษนะครับนะ
อืม อืม
ผมไม่อยากเห็นผมไม่อยากทำอย่างนี้ไม่อยากเห็นพวกคุณนะซึ่งเป็นทหารมา ผมพูดอย่างนี้ผมได้ใจทหารนะ
อืมโอเค
ผมถูกขังอยู่ที่นั่นเนี่ยนะ
โอเค
สองเดือนเนี่ยผมได้เพื่อน เกือบครึ่งกองพันนะ
ครับแต่นี่คือเส้นทางชีวิตที่เริ่มต้น ของ อาจารย์จรัญนะครับ จาก ราษฎรไทย ไปสู่ ราษฎรฝรั่งเศส
ฟังเถอะ
ยังอีกยาว ในเส้นทางนี้เอานี่เฉพาะตอนหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปในเส้นทางเดินทางนี้
ทีนี้เดี๋ยวผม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 จะพูด
ครับ
ที่คุณถามแล้ว เขากลัว ที่เขาห้ามพูดกลัวผมจะจะไปล้างสมองใช่ไหม
เออ
เพราะว่า มีกิตติศัพท์เนี่ยของคอมมิวนิสต์อ่ะ
คอมมิวนิสต์ล้างสมองคนเก่ง
เออ ก็วันหนึ่งอ่ะมีทหารคนหนึ่งนะ เป็นนายสิบ ดูจะสนใจการเมือง
อืม
ชอบ พอรับหูรับตาคนก็ชอบถามเรื่องการเมือง
อืม
นะมีวันหนึ่งไอ้รองผู้พันมาเห็นเข้า
อืม
รองผู้พันลงโทษบอกเอา เอาเอาหัวเคกับ เสา สิบครั้ง บอกมึงเนี่ย มึงเรียนน้อยกว่าไอ้นี่มันจบรัฐศาสตร์มันจบมาเลยแล้วมันเป็นคอมมิวนิสต์มันล้างสมองเก่ง มึงเนี่ย ไปพูดกับมันทำไม
อืม
ตกลงหลังจากวันนั้นคนนี้หายไปเลย
เออ
ไม่เคยมาพูดเลย
ไม่เคยมาเลยนะ
อีกเลยครับหนึ่งเลยนะ
ดังนั้นเส้นทางการเดินทางครั้งนี้ จริงๆเนี่ยรถที่เราใช้เนี่ยเขาก็จะมากันสี่คนห้าคนเท่านั้น แต่ว่าหลังจากคนนั้นรู้คนนี้รู้ก็เลยขอพ่วงมาเป็นเจ็ดคนนะครับในเจ็ดคนนี้เราไม่ได้จำกัดนะครับว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่สิ่งหนึ่งที่เราจำกัดคือ ถ้ามีความคิดเผด็จการไม่ต้องมากับเรา
ก็ไม่ได้
นะฮะเราเป็นความ
ถือ
คนที่มานี่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยทั้งนั้น
ถือเป็นรถรถยนต์ ประวัติศาสตร์
เออ
จะเป็นประวัติศาสตร์
ครับ
เพราะว่าอีกอีกไม่นาน ท่านสสกับผมเนี่ย
ครับ
คือเป็นประวัติศาสตร์จริงๆคือตายอ่ะ
แล้ว นี่คือเส้น ทางที่เราเรียกว่า เป็นเส้นทางต้านเทวราช
ครับ
ระบบอำนาจที่อ้างพระเจ้า อ้างพระเจ้ามาสู่กษัตริย์ดังนั้นคนที่ไม่ไม่ได้อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยนั่งมาไม่ได้เพราะเราจะคุยกันเรื่องนี้ตลอดทาง
ไม่ได้ อ่าที่พอพูดถึงเรื่องรถนี้นะก็ทำให้ผมคิดถึงเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ ที่เปลี่ยนเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปแต่ตอนนี้กลับไปเหมือนเดิมอะกลับไปเหมือนเดิม
อืม
คือ คณะ นักปฏิวัติรัสเซีย
อืม
ซึ่งไปลี้ภัยที่สวิส เมื่อเกิดกระแสสูงในในรัสเซียในปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดนะ
ใกล้ใกล้จะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
การปฏิวัติจะสำเร็จแล้ว
อ่าก็แล้วมันมันเกิดการปฏิวัติที่เรียกว่าการวัดเดือนกุมภา
อืม
ในปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ทีนี้ท่านเลนินกับพรรคพวกที่อยู่ที่ซูริก ก็อภิปรายกันอย่างอย่างเนี่ยเราเราจะกลับหรือไม่กลับจะกลับหรือไม่กลับก็อภิปรายกันนะในนั้นมีโรซาลุกลักเซมเบิร์กด้วยนะ
ครับ อืม
ตกลงตัดสินใจกลับนั่งรถไฟ
กลับจากสวิสเข้าไปในรัสเซีย
จากซูริก ไปถึงเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
ซูริกที่ทุกวันนี้ราชินีนุ้ยพักอยู่เนี่ยนะ
ครับนั่นน่ะ
อืม
เขาเขาเรียกแล้วก็มันเป็นหนังสารคดีนะ เรียกว่ารถไฟสายปฏิวัติ เพราะว่า พาคณะ ผู้นำการปฏิวัติรัสเซีย กลับประเทศ แล้วพอไปถึงพอไป
ตอนนั้นที่ต้องอยู่นอกประเทศเพราะว่าพระเจ้าซาร์ไล่ปราบ
มาลี้ภัย ไล่ลี้ภัย
เลยลี้ภัยมาอยู่ที่สวิส
ใช่
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเข้าไปใกล้จะสำเร็จแล้วก็
กลับเลยกลับนั่งรถไฟไป
กลับเลย เป็นขบวนปฏิวัติ
เอ่อแล้วการนั่งรถไฟเนี่ยเขามี มันมีความเสี่ยงมากเพราะว่ามันผ่านประเทศเยอรมัน และประเทศเยอรมันเป็นศัตรูเขาเรียกว่าเป็นประเทศศัตรูกำลังรบกับรัสเซีย
เป็นศัตรูกับรัสเซีย โอ้โอ้ตอนนั้นเพราะตอนนั้นประกาศสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วปีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่
ก็ ครับ หนึ่งสี่นะ
อ่าฮะ กำลังรบกัน
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นจะผ่านยังไงจะผ่านเยอรมันยังไง
อืม
นะก็มี ก็เขาคงมีเส้นสายบ้างนะเขาก็ เจรจาเป็นระยะระยะ แล้วก็ท่านเลนินห้ามเลยบอกว่าใครที่นั่งไปนะ ห้ามพูด เวลาถึงสถานีห้ามพูดภาษาเพราะพูดรัสเซียเดี๋ยว
รัสเซีย เดี๋ยวเยอรมันกลับ
ห้ามพูด ห้ามอ่านหนังสือพิมพ์
อ๋อ ห้ามอ่านหนังสือพิมพ์
นั่งนะไปถึงแล้วไปถึงแล้ว ก็ จากเยอรมัน ไปไปเข้าฟินแลนด์นะ ไปฟินแลนด์แล้วก็ไป เข้ารัสเซียพอไปถึงรัสเซียปั๊บ นะ ต้นเดือนเมษายน ท่านเลนินก็ไปปราศัย ที่เหมือนกับเป็นชานชาลารถนะ
ครับ
เขาเรียกว่า April Thesis คือ ข้อ ข้อกำหนดหรือทฤษฎี April คือปฏิต้องปฏิวัติต้องยึดอำนาจนะ
April Thesis หมายทฤษฎีเดือนเมษาเหรอ April เนี่ยนะ
เพราะว่าพูดในเดือนเมษาแล้วพูดว่า
อ๋อพูดในเดือนเมษา
ชนชั้นกรรมอาชีพ ชนชั้นชาวนา และทหารจะต้องทำยังไงบ้างนะ
จะทำการปฏิวัติแบ่งหน้าที่กันยังไง
ทีนี้จุดเริ่มต้นก็มาจากรถไฟเขาเรียกว่ารถไฟสาย
อ๋อ ขบวนรถไฟ
รถไฟสายปฏิวัติ รถไฟสายปฏิวัติซึ่งเป็นหนังสารคดี บางคนบอกว่า เป็นเป็นหนังนิยายด้วยนะ เพราะฉะนั้นท่านสส
อืม อ๋อเขาทำเป็นหนังด้วยเหรออืม
ท่านสส ว่างๆก็ไปเปิดดูนะ ผมดูมาแล้ว
รถไฟสายปฏิวัติ ภาคภาษาไทยภาคภาษาอังกฤษ หรือต้อง
ภาษาอังกฤษนะ
search เข้าไปนะ
ครับ
เอ่อ
นี่ก็เกี่ยวข้องกับการเดินทาง
เราจะเปรียบเทียบกับการเดินทางครั้งนี้ซึ่งแต่ว่าการเดินทางเมื่อร้อยกว่าปีก่อนใน ในปีหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดกุมภาพันธ์นั้นเนี่ย นั่นเขาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบบปกครอง สำเร็จ ราชวงศ์โรมานอฟถูกโค่นล้มไป แต่ว่าการต่อสู้ของเส้นทางเดินของอาจารย์จรัญ ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแน่นอนครับ ถ้าระบบกษัตริย์ปรับตัวไปกับระบบประชาธิปไตยมันก็อยู่กันได้แต่ถ้าท่านไม่ไม่เมื่อระบบกษัตริย์ไม่ปรับตัว วันนี้ยังอีกยาวไกลยังมองไม่เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงจะสำเร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะได้คุยกันอีกในเส้นทาง
คือ คือคือ รอสิบนะ เขาเรียกสายไปแล้ว
สายไปแล้วแกไม่ปรับตัวแล้ว
ทุเรศ ทุเรศสายไปแล้ว
อือฮึ อืม
นะ
นี่ในความเห็นของท่านสายแล้ว
ครับ สายไปแล้ว
นี่ถ้าเกิดวางฟังอยู่เขาอาจจะไปปรับตัวก็ได้ <laughs> ไม่คิดว่าเขาไม่สายเลยทั้งนั้น
ก็ ตัวเขาเองก็ยังไม่อยากปรับตัว
อืม
ไม่อยากปรับตัว
อืม
แล้วก็ถึงปรับตัวก็สายแล้ว
ครับ
เพราะข้อเสนอมันมันไปไกลแล้ว
อืม
ข้อข้อเสนอมันไปไกลแล้ว
โอเค
อืม
นี่คือสิ่งที่หาไม่ได้ในประเทศไทย และก็แม้กระทั่งหาไม่ได้ในต่างประเทศ ที่คนไทยที่มีประสบการณ์ ในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนี่นะครับ จะพูดถึงเรื่องกษัตริย์อย่างตรงไปตรงมา
ครับ
ในประเทศไทยก็ไม่กล้าพูด ในต่างประเทศหลายคนก็ไม่กล้าพูดนะครับอย่างตรงไปตรงมาและอย่างเป็นเหตุเป็นผล
ครับ
เราจะพักตอนนี้เพื่อจะเตรียมการเดินทางต่อไปอีกครับ
ครับ
เพราะว่ายังยัง ยังอีกหลายชั่วโมงและวันนี้ยังเข้าไม่ได้ นะฮะเพราะว่าเขาปิด เขาจะเปิดอีกทีวันพุธ นะครับวันนี้เป็นวันอังคารและพอวันพุธเสร็จเขาก็ยังไม่เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เขา เอ่อ
เปิดเลขเปิดเลขคู่
เปิดเลขคี่กับเลขคู่รถคันไหนเลขคี่ถึงจะเข้าได้
ของเราเลขคู่
ของเราเลขคี่
เกี้ยขี้เออ
วันพุธก็ยังเข้าไม่ได้อีกยังอีกหลายวันที่ จะเข้าไปสู่เยลโลสโตนได้ มันเหมือนกับ การไปพบความจริง ของสิ่งที่เราหลอกลวงกันมานานแล้วว่าเรามีพระเจ้า เรามีและพระเจ้าได้พระราชทานได้มอบอำนาจให้แก่กษัตริย์มาปกครองมนุษย์นี่เป็นพันๆปีมาแล้ว วันนี้เราจะเข้าไปพบพระเจ้าในเยลโลสโตน
เขาบอกเดี๋ยวนี้มีพระเจ้าสามองค์ พระเจ้าใหม่สามองค์
มีอะไรบ้างนะ
พระเจ้าอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
แล้วก็ Google แล้วก็ YouTube
โอเคแต่ว่าทำไมเราจึงบอกว่าเราจะไปพบพระเจ้าในเยลโลสโตน
ครับ
แล้วเราจะได้ทราบนะครับ
เนี่ยผมพูดผมพูดเล่นๆกับสสนะว่าพอผมได้ข่าวว่า เขาประกาศปิดเยลโลสโตนนะผมบอกโอ้แสดงว่าเยลโลสโตนเนี่ยนะไม่อยากให้ผมเข้าไปเพราะว่าผมเป็นเสื้อแดง เยลโลสโตนนะ <laughs> มันเป็นเสื้อเหลือง
อันนี้ คือ เยลโลสโตนคือหินเหลือง
อ่า
ถ้าแปลภาษาไทยคือหินเหลืองอุทยานแห่งชาติหินเหลือง
เออ
แต่ว่าอาจารย์จรัญบอกเป็นเสื้อแดงดังนั้นรู้สึกว่าพระเจ้าไม่อยากจะให้เขาไปพบกับเสื้อเหลืองหรือไง
ครับ
อ้าว เสื้อเหลืองอาจจะฟังดูติดตามได้นะครับ
ครับโอเคครับ
ครับ